สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมโมชิกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวสินค้านะครับสองชิ้นที่ผมซื้อมาเองนะครับ นั่นก็คือสายชาร์จและหัวชาร์จจากทาง ZMI นะครับผมก็สองตัวนี้เสียเงินซื้อเองครับ แต่ว่าก็อยากจะมาแชร์ให้กับทุกท่านที่กำลังจะอยากซื้อสายชาร์จหรือหัวชาร์จสักแบรนด์หนึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนดี ก็บอกก่อนเลยนะครับว่าทาง ZMI เนี่ยไม่ได้สปอนนะครับ แต่ว่าผมใช้ ZMI มานานมากๆนะครับ ก็ฝาก ZMI สปอนด้วยนะครับ คือต้องบอกว่าสายชาร์จเนี่ยสมมติว่าเราใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ ไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตามเนาะ แล้วสมมติว่าสายชาร์จที่มันแถมมากับตัวกล่องเนี่ยมันพัง เฮ้ยแล้วเราจะซื้อสายชาร์จใหม่เนี่ยไม่อยากจะซื้อของศูนย์ละ มันแพงอะไรเงี้ย จะซื้อแบรนด์ไหนดีนะครับ แบรนด์ที่ผมแนะนำเป็นอันดับต้นๆ แล้วผมอยากจะให้ใช้แบรนด์นี้แบรนด์เดียวเลย ก็คือทาง ZMI ก็ในส่วนของ iPhone เนี่ยนะครับ ก็ทาง ZMI เนี่ยก็ได้มาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ ด้วยนะครับ ก็คือ Made for iPhone iPad iPod นะครับ ก็คือมันจะมีตัวด้านหลังตรงนี้มาตรฐานตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ นี่ตรงนี้นะฮะ ก็คือมันจะเป็นมาตรฐานในส่วนของรองรับการชาร์จเร็วนะครับของ iPhone ถ้าสายที่มันไม่ได้รองรับมาตรฐานตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะทำการชาร์จเร็วได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ หรือมีการปล่อยไฟเกินนะครับ หรือตัวเครื่องของ iPhone เนี่ยเคยเป็นไหมครับเวลาเราเอาสายชาร์จอะไรที่มันแบบซื้อจากตลาดนัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเอามาเสียบแล้ว iPhone มันจะขึ้นว่าอะแดปเตอร์นี้ไม่รองรับการใช้งาน นั่นแหละครับ คือถ้าเกิดว่ามันไม่มี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนั้นบ่อย แล้วก็มันจะเป็นผลเสียต่อตัวโทรศัพท์ของเราด้วยใครที่ใช้ iPhone นะ ซึ่ง ZMI นะครับได้มาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จหรือจะเป็นสายชาร์จก็ตามนะครับผมเซตนี้ครับหัวชาร์จเนี่ยเป็นหัวชาร์จแบบ สามสิบสาม วัตต์ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับส่วนไอ้สายชาร์จ Type C to Lightning เนี่ยอันนี้ผมไม่ขออนุญาตเปิดแกะแล้วกันนะครับแต่ว่าเอามาให้ดูว่าเออเราซื้อมาใช้นะครับแล้วก็ผมเคยใช้งานอยู่แล้วแต่นี้เป็นของคุณต่อง ก็เดี๋ยวจะมารีวิวหัวชาร์จกันก่อนเลยนะครับในเรื่องของหัวชาร์จตัวนี้นะครับสามสิบสาม วัตต์ผมเคยใช้งานอยู่แล้วมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ของคุณต่องเนาะซึ่งใครที่ใช้ iPhone สิบสาม สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max นะครับก็ต้องแจ้งว่า iPhone นะครับรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับอันนี้เนี่ยเป็นการทดสอบจากทางต่างประเทศนะครับคือ ยี่สิบเจ็ด วัตต์เนี่ยคือสูงสุดที่ปล่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ตลอดนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง วัตต์นะครับแต่ว่ามันจะมีการชาร์จบางช่วงก่อนที่จะเครื่องจะร้อนเนี่ยนะครับสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์กันเลยทีเดียว ลองชาร์จโดยหัวชาร์จ สามสิบ วัตต์ ก็คือตัวนี้นี่เองดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้ iPhone สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max หรือ สิบสาม เนี่ยให้แนะนำว่าให้ใช้หัวชาร์จแบบ สามสิบ วัตต์ มันจะทำให้การชาร์จเร็วขึ้น แล้วก็ไม่มีผลเสียต่อตัวเครื่องนะครับ ซึ่งผมสอนไปแล้วนะครับว่าตอนที่เราจะทำการชาร์จเนี่ยนะครับต้องไปเปิด Optimize Charger นะครับใน ฟังก์ชันแบตเตอรี่ของ iPhone นะครับซึ่งมันจะทำการจัดการนะครับเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็เรื่องของแรงดันไฟอะไรอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราชาร์จนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเอ้ยเครื่องเรามันจะมีผลเสียหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ใช้หัวชาร์จ สามสิบสาม วัตต์ตลอดนะครับหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ที่แถมมาในกล่องเนี่ยผมไม่ได้แกะใช้เลย ใครที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด กับ สิบสอง เนี่ยโอเคใช้ ยี่สิบ วัตต์ใช้ตัว สิบแปด วัตต์เนี่ยมันเพียงพอเพราะว่ามันรองรับการชาร์จแค่นั้นนะครับแต่ว่าตั้งแต่ iPhone Series สิบสาม ขึ้นมาเนี่ยมันจะรองรับการชาร์จที่มากกว่านั้น ดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องอัปเกรดขึ้นมาเป็น สามสิบ วัตต์นะครับแล้ว สามสิบ วัตต์ของแบรนด์อื่นเนี่ยโอ้โหมันมันใหญ่มากครับตัวอันบักควาย แต่ว่าเจ้าตัว ZMI อ่ะขนาดเท่านี้เองนะครับแล้วในกล่องเนี่ยนะครับเขาแถมตัว Type C to Type C มาให้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย จะบอกว่าไอ้ตัว สามสิบสาม วัตต์อันเนี้ยนะครับมันสามารถชาร์จ MacBook ได้เช่นเดียวกันไอ้ตัวหัวชาร์จ MacBook ที่แถมมาในกล่องอะของผมมันเป็นตัวรุ่น ไอ เก้า นะครับก่อนที่จะมาเป็นโฉม เอ็ม วัน เนาะตัวนั้นอะชาร์จหัวชาร์จ สามสิบเอ็ด วัตต์นะครับตัวแบบใหญ่มากตัวประมาณฝาฝากล้องอะเออตัวประมาณฝากล้องเลยนะครับซึ่งไอเนี้ยสามารถชาร์จ MacBook ได้นะครับผมก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยประจำนะครับสลับกับการใช้กับ iPhone เนาะซึ่งแบบว่ามันมันดีมากครับทุกคนคือพอหัวชาร์จมันเล็กใช่ปะเวลาเราเดินทางเวลาเราอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกครับแบบมันยัดใส่กระเป๋าง่ายนะครับซึ่งบางทีเวลาเราไปแบบต่างจังหวัดหรือเราแบบไปคาเฟ่ไปอะไรเงี้ยเราไม่ได้อยากพกของไปเยอะเนาะนะครับผมไอตัวหัวชาร์จ ZMI ตัวเนี้ยมันก็ดีมากๆโอ้โหแล้วแกะยากมากห่อมาแน่นหนาไม่มีเล็บด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับโอเคมาละนะครับแกะได้ละฮึบ นะครับก็เปิดออกมาสไลด์นะครับกลิ่นหอมกลิ่นของใหม่อะหอมมากเลย นะครับผมก็มันก็แพ็กเกจก็จะอยู่อย่างนี้เลยครับ อ่าแล้วก็ข้างบนก็เป็นที่เปิดนะครับแล้วก็ข้างบนนี้ครับเปิดมาเราจะเจอสาย ซี ทู ซี ก่อน นะครับก็เป็นสายที่เขาแถมมาให้นะครับตัวราคานะครับสามสิบสาม วัตต์ Gallium Drive นะครับราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณได้หัวชาร์จและ ซี ทู ซี มาให้นะครับซึ่ง ซี ทู ซี เนี่ยอันนี้ก็เป็นสายที่แบบว่ารองรับการชาร์จเร็วด้วยนะครับผมซึ่งดีมากๆนะครับแล้วก็สไลด์น้องออกมาก่อนนี่ครับทุกคน สามสิบสาม วัตต์ตัวแค่นี้ครับแค่นี้ฮะเนี่ยมันจะมีคำว่า สามสิบสาม วัตต์อยู่เห็นไหมฮะเออซึ่งแบบว่าเฮ้ยมันตัวแค่นี้เองเว้ยนะครับแล้วก็คุณอย่าลืมเอาพลาสติกออกนะใครที่ซื้อหัวชาร์จมาเนี่ยนะครับต้องเอาพลาสติกออกนะเพื่อการระบายความร้อนนะครับผมอ่ะต้องแกะพลาสติกออกนะครับไม่งั้นมันจะอมความร้อนเนาะมันก็จะไม่ดีต่อหัวชาร์จด้วยนะครับอ่าลอกออกโอ้โหหอมจริงๆนะครับผมหัวชาร์จนี่ครับสามสิบสามวัตต์ครับอันเล็กแค่นี้เองซึ่งแบบว่ามันมันเล็กมากอะทุกคนนะครับผมแล้วก็สาย ซี ทู ซี ก็ค่อนข้างที่จะยาวมากๆเช่นเดียวกันนะครับซึ่งสาย ซี ทู ซี ผมมีเยอะมากอะผมไม่ไม่ไม่ขออนุญาตแกะแล้วกันเนาะผมอยากเก็บไว้นะครับผม ซี ทู ซี ซึ่งไอตัว สามสิบสาม วัตต์ Gallium Nitride Gallium Nitride อะไรเงี้ยนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าเทคโนโลยีหัวชาร์จใหม่ครับมันคือเปลี่ยนแผงวงจรข้างในใหม่เลย นะครับที่ผมไม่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 รู้นะไม่รู้ข้อมูลเชิงลึกว่าเอ้ยมันเปลี่ยนอะไรยังไงแต่ว่าเราไปดูที่ต่างประเทศมาเนี่ยไม่ได้ดูที่ต่างประเทศดูคลิปของต่างประเทศมาเนี่ยนะครับก็ไส้ข้างในแผงวงจรอะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนใหม่อัปเกรดใหม่หมดเลยนะครับผมซึ่งพอมันอัปเกรดอะไรใหม่ปุ๊บเนี่ยเนี่ยมันทำให้การชาร์จหัวชาร์จแบบสามสิบสามวัตต์อะสามสิบสามวัตต์เลยนะเว้ยมันเยอะนะเว้ยสามสิบสามวัตต์อะหัวเท่านี้เนี่ยหัวแค่เนี้ยนะครับซึ่งแบบมันมันเล็กเท่ากับหัวชาร์จห้าโวลต์ หนึ่ง เอ ของทาง Apple ที่ที่แถมมาในกล่องอะครับคือมันแบบมันสุดยอดมากนะครับเล็กเท่านี้นะครับตอนแรกอ่ะผมว่าจะซื้อไอ้ตัวสามสิบวัตต์ตัวที่ใหญ่กว่านี้แหละสามสิบวัตต์แล้วก็มีหัว Type C นะครับแล้วก็เป็น ยู เอส บี มาด้วยนะแต่ว่าของมันขาดตลาดครับคือมันขายดีนะครับคือผมอยากได้ Type C แล้วก็ ยู เอส บี เนาะเพราะว่าผมเป็นคนที่พกอุปกรณ์เยอะครับทั้งกล้องทั้ง MacBook iPad ทั้ง iPhone อะไรเงี้ยนะครับแล้วเวลาเราไปต่างจังหวัดหรือว่ากลับบ้านอะไรเงี้ยผมก็อยากได้หัวชาร์จอันเดียวแล้วก็สายแบบหลายๆสายต่อในหัวเดียวอะไรเงี้ยซึ่งมันหมดนะครับมันแบบมันไม่มีผมก็เลยได้ตัวนี้มานะครับก็คือสามสิบสามวัตต์ Gallium Nitride นะครับซึ่ง จี เอ เอ็น เนี่ย GaN เนี่ยนะครับก็คือมันเป็นตัวที่พัฒนาแผงวงจรข้างในซึ่งมันจะยัดวัตต์สูงๆเข้ามาแต่ว่าหัวชาร์จเนี่ยนะครับมันก็จะเล็กเล็กพริกขี้หนูนั่นเองนะครับก็คือมันมันตัวแค่นี้ครับนะฮะได้ลองเอาไปชาร์จกับตัว iPhone สิบสาม Pro Max นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าวัตต์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับจาก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง วัตต์ที่เราชาร์จจากหัวชาร์จในกล่องอะไรเงี้ยนะครับยี่สิบ วัตต์เนี่ยนะซึ่งผมไม่ได้ชาร์จในกล่องนะผมเอาไอ้ตัวหัวเก่าที่ของสิบเอ็ด Pro Max มาใช้นะครับมันก็ประมาณยี่สิบ วัตต์อะไรเงี้ยนะครับก็ปกติแล้วเนี่ยผมชาร์จ iPhone เนี่ยนะครับครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะแบตมันจะเพิ่มขึ้นมาสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าพอพอใช้ตัวสามสิบสาม วัตต์เนี่ยนะครับแบตมันเพิ่มสามสิบนาทีเหมือนเดิมเนี่ยแบตมันจะเพิ่มประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งมันเร็วมากและตัวหัวชาร์จสามสิบสามวัตต์เนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับตอนเราไปใช้งานเนี่ยนะครับใช้กับตัว MacBook Pro นะครับซึ่งชาร์จได้คือแบบงงมากนะครับชาร์จเนี่ยนะครับความเร็วเนี่ยมันก็จะพอๆกับใช้หัวชาร์จ MacBook ที่แถมมาในกล่องเลยซึ่งมันดีมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหัวชาร์จ MacBook เนี่ยตัวอันเท่าควายนะครับตัวอันเท่าควายเลยแล้วพอเรามาใช้อันนี้หัวเล็กแค่นี้เองนะครับมันไม่ต้องไปเบียดเบียนใครเวลาเราไปแบบร้านกาแฟเราไปคาเฟ่อะไรเงี้ยนะครับมันก็แบบสบายเลยนะครับหัวแค่นี้นะซึ่งมันง่ายมากนะครับผมก็อยากจะแนะนำทุกคนจริงๆนะครับ zmi ครับห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับมี Type C แถมมาให้ในกล่อง ซี ทู ซี แล้วยิ่งใครที่ใช้ Android เนาะ Android รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันสายชาร์จพอร์ตชาร์จมันเป็น Type C อยู่แล้วซื้อไปห้าเก้าเก้าโอ้โหคุณได้สามสิบสามวัตต์แล้วคุณได้แบบสายชาร์จ ซี ทู ซี ที่เป็นแบบตัวแบบว่าชาร์จเร็วด้วยสบายนะครับจบเลยนะครับบางรุ่นเนาะแบบบางรุ่น Samsung บางรุ่นเงี้ยรองรับการชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์แต่ว่าแถมมาในกล่อง ยี่สิบห้า วัตต์เงี้ยถ้าเราซื้อเนี่ยโอ้โหได้สามสิบสามวัตต์ก็ครึ่งนึงเลยนะครับมันก็จะทำให้การชาร์จเนี่ยเร็วขึ้นนั่นเองซึ่งอันนี้ดีมากนะครับใครที่ใช้ iPhone ครับก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะสามสิบสามวัตต์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone ที่รองรับการชาร์จเร็วหรือไม่ชาร์จเร็วเนี่ยซื้อสามสิบสามวัตต์ไปใช้เนี่ยยังไงก็ดีกว่าห้าโวลต์ หนึ่ง เอ อยู่แล้วเพราะขนาดมันพอกันนะครับแล้วราคาห้าเก้า เก้าเก้า เนี่ยถูกกว่าสายชาร์จในศูนย์ตั้งร้อย สองร้อยนะครับซึ่งมันดีมากๆและได้วัตต์เยอะกว่าด้วยก็อยากจะแนะนำจริงๆนะครับจริงๆคลิปนี้นะไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแค่แบบว่าเฮ้ยอยากจะแนะนำทุกคนนะครับว่าให้รู้จักแบรนด์ ZMI แล้วก็อยากจะให้มาซื้อกันนะครับคือผมไม่อยากให้ใช้สายชาร์จหัวชาร์จตามตลาดนัดที่มันไม่ได้มาตรฐานอะไรเงี้ยคือถ้ามันระเบิดมาเนี่ยไม่มีใครรับผิดชอบก็ประมาณนี้นะครับสรุปง่ายๆเลยว่า iPhone สิบสาม สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max ครับสามารถใช้ตัวหัวชาร์จ ZMI สามสิบสาม วัตต์แล้วชาร์จเร็วขึ้นครับแล้วก็ MacBook Pro นะครับ MacBook Air ไม่ว่าจะเป็นตัว สิบสาม สิบสี่ สิบหก นิ้วเนี่ยสามารถใช้ตัวหัวชาร์จตัวนี้ได้ครับสามสิบสาม วัตต์ในการชาร์จ MacBook ครับแล้วก็ iPad นะครับ iPad Air iPad Pro นะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ในการชาร์จได้ด้วยนะครับก็บอกว่าใช้ สามสิบสาม วัตต์เนี่ยก็ชาร์จ iPad เร็วขึ้นเช่นเดียวกันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ได้มีแค่หัวชาร์จนะที่ ZMI ขายนะครับอะแดปเตอร์นะครับหรือจะเป็นสายชาร์จ iPhone นะครับแบบนี้ก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับอะแดปเตอร์ต่างๆนานานะครับ dongle ต่างๆนานา ZMI ก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับผมคิดดูขนาดไม่สปอนยังพูดขนาดเนี้ยถ้าสปอนจะขนาดไหนนะครับผมโอเคก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ